โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะพี่ผม จี เค แล้วมันอยู่ในเกม Megaman Zero ภาคที่สามนะผมนะ ก็ บอกเลยว่า มาใหม่ขนาดนี้ จัดสิครับรออะไร ก็เนื้อเรื่องจอ ต่อจากภาคที่สองนะก็ เนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็ได้ว่า The Rebellion Zero ผมนะ I walk from the long summer ผมนะ With Shell กับ Shell ทำมา Resistance The Defense Copy X and Ruler Neo Arcadia ผมนะ The Terror of the Neo Arcadia Re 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 Ended นะฮะแต่ The Energy นะผมนะ เอ่อช็อตจะแปลยังไงดี คือบางอันผมก็แปลไม่ได้นะแปลแบบ แบบให้เข้าใจก็แปลยากเหมือนกันนะ ก็คือเนื้อเรื่องมาต่อจากภาคสองผมนะ ซึ่งผมก็นั่นแหละ เล่น gameplay ทั้งหมดแล้ว แต่ผมคงไม่ต้องอ่านหรอกนะ อืม สำหรับคนที่อยากไปก็ตามนี้แหละนะ ใครอยากลองไปก็ไปได้นะ ก็ เอาสั้นๆนะคือเอพิโซดมีปัญหาแล้วผมนะ ก็คืออยากได้ความแข็งแกร่ง แล้วก็อยากจะแบบ อยากจะ จบเรื่องนี้ให้ให้สิ้นสุดให้เร็วๆนะ ให้เพื่อมนุษยชาตินะผมนะ แล้วก็พวกเรบิลอย นะผมนะ ให้ยังอยู่มีความสุขนะ แต่ด้านนะผมนะไปติด ติดพลัง Dark Elf มากเกินไปผมนะ แล้วก็เห่อแล้ว แล้วก็ใช้พลัง Dark Elf มาเข้าตัวเอง แล้วก็ <coughs> นะผมนะ จบยังเอ่ย โอเคเนื้อเรื่องจบ สองเดือนต่อมา หิมะเยอะนะผมนะ เหมือนจะสำรวจฮะ ซิโร่ไม่หนาวนะ ซิโร่เป็นเอพิโลที่โหดที่สุดนะ ไม่หนาว มาสเตอร์เชลนะ คอมพีทเดอะเฮด เดอะนิวจี้โนนะ แอส ทหารป้องกันแค่สองคนนะ คอยกับปันป้องกันเชลนะผมนะ ส่วน ซิโร่คอยนำผู้นำทางนะ เดินตามทาง ไม่ต้องรีบร้อน นะฮะ โอเค กรุ๊ป sorry นะ ฮะ เชลตกใจนะซิโร่งง The Setting Stronger ผมนะ อะไรวะ มองอะไร The Snow หิมะเริ่มบังแล้ว ว้าว แล้ว is that ฮะ นั่นคืออะไรอ่ะ นั่นมีชิปเหรอ Master Shell นะ Perform Auto yes แต่มัน giving your energy relating the at the other eel นะ midday slow at อืม เป็นเรื่องที่ผมไม่เข้าใจและผมอ่านไม่เป็น What you guys stay อืมแต่โชเดียซิโร่เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอซิโร่ขอแยกทางไปสำรวจโลไปสำรวจนะซิโร่โอ้โห อะไรวะเนี่ยสกิเอสตาโห เป็นหน้าเมนูใหม่นะ custom นะ คิดเองเลยซิโร่จัมอ้าว โอเค เฮ้ย มันให้เห็นดาบเยอะขึ้นเนาะ เออ แล้วเรื่องการชาร์จอะผมขอลอง นี่คืออะไร โอ้เป็นการ โอ้โห เป็นโหหนักอะไรวะ โห มันภาคนี้จะชาร์จได้ทั้งหมดเลยนะ เออ เหมือนภาคนี้จะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า เป็นชิ้นเงี้ยเหรอโอ้ อุ้ย โอ้โห เหมือนผมงงภาคนี้หน่อยอะ Up ahead She is for แล้วทำไมโลกถึง อืม ฝั่งนู้นสิ เชียร์เป็นไง โอ้ ฉันขอโทษ Get down หมอบลง โยเคเดีย Master Shell lock out อยู่ข้างหลังผมไว้นะ พวกมัน พวกมันมา เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่นะฮะ อะไรกันเฮอเพียมา อืม You resting is the the lock hook สครัม หูปัก อืม อืม เชลซิโร่ แคน เธอ นายสามารถจะหาฉันได้ไหม ชีอยู่ฉันโอเคดีนะ พวกเธอกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะสำรวจที่นี่นะ แต่ซิโร่ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ The hair is the ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง รอก่อนนะ Chilling me โอเค ดาบสวยขึ้นนะผมคิดกันนะดาบสวยขึ้นนะ โหยากเหมือนกันนะ เอ้ยตีโห ตียากเลยนะ ไม่ drop เลย มัน drop อะไรแบบนี้เหรอผมไม่เข้าใจ เอ๊ะ ให้นึกถึงมันเป็นไอ้นั่นนะอะไรวะเป็น ชิบะอ่ะ เจออะไรเนี่ย เสียง ประตูไม่เปิดนะ เอ้าลิวิทาน เอ้าไอ้แดง <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไร Bless you รับนี่ไปนะอุ้ยมือใครอ่ะ โอ้น่ะ ไม่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ อายุ ชื่อเฟชื่อเฟเนียเหรอ เฟสเลียเหรอไม่รู้ เฟสเลีย What อะไรเจ้าประหลาดนี่นะ ไอ้พวกสัตว์ประหลาดนี่ The two of the fighting ฉันสู้อะไรนี่ไม่ไหวแล้วนะ Omega the Evil Ability the Benny from New Arcadia It's very อ่ะ ซิโร่มานะ ซิโร่ อะไรของนายแน่นายมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ย Dead Omega hit me นะ ดี Fear Risty ฮิเขาแข็งแกร่งมากแต่ เขา ฉันฉันไม่สุขไม่โอเคที่ไฟสู้กับเขาพวกเรา See you later เจอกันซิโร่นะ อีกคนหนึ่งอะ ว้า เด็ดวีทาน เกือกนะ โอ้โหรังฉันแล้วซิโร่ you get your dead omega one of the day สักวันหนึ่ง แล้วจากนั้นฉันไม่ฉัน เหมือนจะมีอะไรแค่อะไรจัง จังเลย แล้วตัวนี้ชื่ออะไรโอเมก้าเหรอ โอเมก้าหืม so you were the correct me here อ้าวอยู่เป็นหาเรื่องกันเฉยอะไรวะ จบแล้วเหรอ เกือนะ อะไรอะแสงเหรอ เหมือนยังไม่ตายนะ You shut you give me up อยู่ให้เหอะ ฟ้าผ่า เฮอเพีย ก็นะ so you Omega you at the fail นะ หมดเวลาของนายแล้ว <laughs> นะ Omega this will you be quite earn from this the forward นะ you will fight จะสู้นี่คาเดียนี่ กลอดเวล กลาด อ่ะนิวเคเดีย Who is this guy เฮ้ย เฮ้อนะ ฉันชื่อเวลนะ เธอไม่ชอ เรียกว่าฉันก็คือด็อกเตอร์ไวท์นะ ไวหรือไวไม่รู้ เอ่อ เดิน กับ The Legendary Hero Zero ด็อกเตอร์ไว Do you kid me you can be why you to อะไรสักอย่าง People I I wrote him X มาได้ไง Master X นะฮะ โอ้โห เฮอเพีย เฮ้อเฮ้อ He he you have your charge and this then เหมือนจะชักการ์ตูนนะ and miss it your zero you must be you the copy and you Master X was defended long ago นะผมนะ เหมือนไม่ใช่ X ตัวจริงอ่ะเป็นเป็น X แบบสร้างแบบลอกเลียนแบบเฉยแม่งคำพูดไม่ยังค้างๆเลย เก็บกับเฮอเพีย you get you อาร์เอล ไม่กล้าเดอะอาร์เอล แต่ Master Six เรื่องประหลาดซาซิโร่อีกแล้ว นางคินนะ กับ ร่างกายฉัน ร่างกายนะ ซิโร่ นี่ ทีเลโพเวอร์ so you are motivating the voting รีบกลับมาเถอะ Operator Complexing Train นะ คัส A Supreme นะผมนะ คืออะไรมันที่ผมเก็บมาผมอยากรู้มันคืออะไร Transform Complete นะ โอเค Let's show I do นะ well for you จะพอ สถานที่เปลี่ยนไปเยอะนะที่ผมเห็นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปอาวุธใหม่ด้วยกันนะ อืม ดีนะ ชิวไม่เป็นไร เซฟก่อนเลย กันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย เช็คดิ คืออะไร มันคืออะไรที่ผมได้เมื่อกี้ เฮ้ยซิโร่เอาอะไรนะฮะ อืมสวัสดี อาวุธไป you get เอ่อรีรีโคโลสรีโคลอฟนะผมนะ แล้วก็ บูเบอแรงชิวบูเบอแรงเยอะเดอะออเดอะพัน ทำไมอาวุธมันใหม่ขึ้น แล้วก็ออเปอเรเตอร์มาสเตอร์ซีโร่นะ พี่คอมแบกกรุณากลับมาด้วยนะ จ้ะซีโร่ just recolos lock easy to เลยติดขอบติดติ๊กกิ้วนะ เดือโลกนี้เรายังมีความ เพราะเธอซีโร่ อาวุธใหม่อะไรอีกแล้วอ่ะ บูแรงเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ แล้วแล้วคือมี โอ้ยแม่งจิ้มล่างแล้วมันงี้ได้เว้ย เอาเยอะอาวุธใหม่กันนะเฮ้ยก็ ขอโทษนะซีโร่ที่เรียกแบบกระดานนั้นอายุเลยที่นายพร้อมยังนะ นะไม่ไม่พร้อมเลยสักทีนะเหมือนจะบังคับให้กูไปอย่างเดียวนะ เชลเว้ย เชล you at the already do do can ฉันต้อง กลับมาให้ได้นะ Let me ซีโร่ Master Zero you ready you can leave any time นะ ขอรีบครับผมนะ ไปด่านไหนก่อนดีอะ ผมไม่รู้อะผม เห็นหน้านี่แล้วมันน่าปบอะ ไม่รู้เห็น เห็นใครก็ไม่รู้เห็นชอบไปด่านนี้แรกๆอะมันไปง่ายแล้วผมเลยตามแม่งเลย Transform ซิโร่ บิลคัสฟูขอโชคดี กลับมาอย่างปลอดภัยเถอะนะจ้า อุ้ย ตายนะเนี่ย คือยังไงอะ คือสามารถอย่างนี้ได้อุ้ยวู้ โหอะไรอะ อะไรประตูใหม่เหรอ ลองเข้าหน่อยแล้วกัน โอ้โห โอ้โหสถานที่เปลี่ยนนะ โอ้ no way นะ โอ้ยปัดโทนี่แม่ง ผมว่าผมตายแน่ใช่ไหมผมตายแน่นอนดรอปดรอปดรอป โอเคได้เวลาเอามีดมาเล่นละ เฮ้ย จะแย่ไปนะเฮ้ย กลับทางเดิมละ เหมือนจะมาเหมือนจะมาได้สองที่นะเออ ก็ก็ไม่ได้แย่นะ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเล่นนะนี่คือมั่วๆเลยนะ โอ้โอ ตีไง ตีไม่ติดเว้ย โอเคละ ช้าหน่อย อ้าว ไม่มีเลยโอเคไป เหมือนภาคนี้ไม่ต้องอะไรมากนอกจากเอ่อเอาอาวุธเรื่องการใช้แบบว่า อี เอ็กซ์ นะไม่ไปแล้วนะพอ โอ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ว้า เก็บนี่ก่อน ตายไปฟรีเลย โอ้ย เอาของก่อน ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน อ้า โอเคได้ละ โอ้ย เหมือนภาคสามมันจะ drop เรื่องไอ้นี่เยอะหน่อยนะ ก็ดี ขึ้นสิ เออ เอานี่นะ เช็คแป๊บ ถึงบอสแล้วมั้ง เปลี่ยนอาวุธหน่อย เวลนะ เหมือนเจอ เจอคนเปลี่ยนร่างอีกแล้วนะ เว้ย เปลี่ยนร่างได้เว้ย โอ้ เปิดมาก็แพ้ตายสองแล้วนะ ตั้งสมาธิอยู่นะ เออ เกือบ เฮ้ย ผมว่าได้ ผมได้ดีแล้วมันก็บีแน่ๆเลย ยากนะ ไม่ใช่ยากหรอก ไอเราแม่งก็ไม่ตั้งใจจะโดดหรอก แต่แม่งป๊อปป๊อปไปป๊อปไปป๊อปไป ได้บี ซีเลยเว้ย อะไร you get all the thunder คุณได้ชิป body chip ไฟฟ้านะ แล้วก็ you get the extra kill นะนะ devil blade blast the she hit อะไร you got the sa ไซเอ่อ saber smash อ๋อ ไม่รู้คืออะไร กดเถอะ อืม ไม่เคย ไม่เคยยุ่งคือเลย แต่ตอนแรกผมไม่ได้กดนะ ตอนแรกอะ เออ ลืม ซิโร่ขอบคุณนะ เออ จ้า ขอบคุณครับที่บอก ได้สี่เลยนะ เฮ้ย ภาคนี้โอเค ได้ชีไฟฟ้าเว้ย ฮะ ฮะ สีอย่างนี้เลยเหรอ เป็นสี โอ้ เยส ภาคนี้เป็นสีอย่างนี้เว้ย เท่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 ชอบชอบ แล้วก็ skill นี่คืออะไร อะไร Cyber Slash Slash Down คืออะไร อ๋อ ก็ท่าโอเคนะ เออ เปิดมาก็ได้ท่าดิ เดี๋ยวผมไปดูว่าไอ้ skill extra เนี่ยมันมีกี่หมดอะไรบ้างนะ เออ เดี๋ยวผมไปหาดูอีกที ผมต้องเหมือนฟีดเองนะ ฟิวชั่นด้วยเหรอวะ อ่า มือล้านใช้ มันใช้ได้เลยเหรอภาคนี้ เออ ผมไม่รู้แฮะ ภาคนี้เปลี่ยนเยอะเลย มันใช้ได้เองเลย ซีโร่ เซเบอร์เอล เดส ใช่ไหมนะฮะ ก็ ก็คือขอจบเพียงเท่านี้นะ สองคลิปเนาะ เอ้ย สองด่านนะ ก็คือแบบตายมาถึงก็เปิดตายสองตัวเลย แล้วก็ skill star ใหม่ก็จะเป็น สวยอะสวยขึ้นเลย โอเค งั้นก็ ชิวเกนนะครับ goodbye ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย่เฮ้